ดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้ตังใครจะมาเล่นของเล่นกับน้องนะ
นี่กับน้องเบบีค่ะ
กับน้องเบบี
วันนี้น้องเบบีดื้อจะเลยค่ะ
ไม่ใช่
แย่งของเล่นพี่ต้นข้าวทุกอย่างเลย
แล้วก็สอน เวลาพี่สอนอันนี้
อืม
ยังทำอยู่เลย ของเล่นที่ขอเอาใจ
<laughs> พี่ข้าวเอาของเล่นอะไรน้อง
เอาออกไหม
อันนี้น้องกำของเล่นอะไรชิ้นเล็กๆเอาออกให้น้องหน่อย เดี๋ยวน้องจะเข้าปาก กินไม่ได้ค่ะ
Wow. Okay. Okay. Yeah.
กินไม่ได้ค่ะโท
แม่จ๋า
หืม
ต่ออันนี้ไม่เป็นหนูขอต่อหน่อยชิ เพราะว่ามัน
ดูดูดูมันจะเอาอีกแล้วนะของเล่นชิ้นเล็กๆเนี่ยดู โท
ร้านนี้ต้องอยู่
โทครับ แล้วแล้วจะให้ใช้หมวกทำไมครับเนี่ย
แม่จ๋าต่อให้หน่อยอ่ะมัน มันไม่เห็นเลย
หืม
มันไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวแม่ทำให้มา มาแม่ทำให้มาอ๋อเสร็จแล้วทำให้แล้วไปไปขายของให้พุทโธแล้ว
ขายของเลย
ลูกค้าโทร โอ้ย เอามาตั้งตัวนี้สิลูกขายของให้น้องชี่เป็นแม่ค้าไม่ใช่หรอคะ โอ้ยมองมอง ของเย็นด้วยครับไหนบอก
แต่ว่าจะ
ข้าวเอาผลไม้ในอกเนาะออกให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ไม่ให้กระเป๋ากระเป๋าอะไรไม่ได้เอาไปเลยคิ้ว ว้าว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  อ่ะแยกอันนี้ไปเลยฟอกบอล ว้าว
ไปแย่งของพี่แล้ว
ช่วยช่วยช่วย
ไปแย่งของพี่แล้วค่ะ บอกสิ ไปสิไปนั่งเล่นกับน้องไปหนูเป็นแม่ค้าไม่ใช่หรอคะเอ้า ระวังลูกค้านะ
นี่ ตีจ้า อันนี้มา มีว่าอยู่
ลูกค้าอุ้ยลูกค้าคว่ำร้านแล้วค่ะ ว้าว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  นั่นโอ้ยแกะ ลื้อของคนอื่นเลยโอ้โห โอ้โหลูกค้า ลูกค้าแบบนี้จะขายของให้ดีไหมนะครับเนี่ย ว้าวว้าว ก็หนูไม่ขายของให้ลูกค้าลูกค้าหิวนู่นนั่นนั่น หิวแล้วครับ หิวแล้วครับ
เดี๋ยวจะลังจัดร้านยังไม่เสร็จเลย เอาไป
อ้าวจะไปไหนอีกจะไปไหนอีกทีนี้ อุ้ย นู่นนู่นเลยแล้วว่ามาตีตัวตัว อืม
หนีไปแล้วแม่ค้าดี
อืม โอ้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 
แม่ค้าหนี
แม่ค้าจะหนีไปไหนคะ หนีที่ไหนก็ไม่พ้นหรอกเดี๋ยวลูกค้าก็ไปอีก
ไม่ไม่หนีขายในโซฟา
โอ้ไม่ได้ลูก เล่นหัวน้องดีๆลูกไม่เอา
ลูกค้าขึ้นมาสิ โอ้ยขายตรงไหน ขายตรงนี้ข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้มันปลอดภัยดี
โอ้ ลูกค้าโทรใกล้จะห้าเดือนแล้วนะคะลูกค้าโทร
ใช่ค่ะ
แต่ก็ดึกประดึกเก่งมากเลย
ดูกันดิ เดี๋ยว
โอ้ย ตรงหัวโป๊ก
โดน
หัวเจ้า
โดนหนีบมือเอาออกไม่ได้ นี่ค่ะแม่ค้ากำลังจัดของนะคะ แม่ค้า พูด เนี่ย
ลูกค้าจะไปอีกแล้วครับลูกค้า
ลูกค้า เจ๊เจ๊ไป ไอ้ ลูกค้า เอาไม่ให้ไม่ให้
อย่าอย่าแกะมือน้องแบบนั้นลูกโอ้ยทำไมปล่อยแบบนั้นล่ะ
ก็มาทำดี
เวลาจับโอ้ จะแย่งทุกอย่างค่ะพี่ค่ะ ของเล่นเยอะแยะไม่เอาจะไปเอาของพี่ค่ะ ผมขอหน่อยครับจริง
ไปหาของอย่างอื่น
ผมของหน่อยครับ
แล้วก็ไปหาแก้วต่อไป
เออ เดี๋ยวก็จะโดนหัวน้อง โอ้ย ลูกค้าโทน หมุนไปสิบรอบแล้วอยู่ตรงนี้
ทีนี้แม่ค้าจะตัดตรงนี้
จะให้ลูกค้าใส่หมวกทำไมลูก ใส่หมวกทำไมล่ะร้อน โอ้ย หัวโล้นเลย หัวโล้นโล้นเลย ลูกค้าหัวโล้นค่ะ
หัวร้อน
ร้อนไหมลูก
ไม่ร้อน มันเย็น
ไม่ร้อนหรอกวันนี้อากาศเย็น หนาว วันนี้หนาวแล้วนะ วันนี้เริ่มจะหนาวแล้วนะ เชื่อว่าหนังสือมันจะขาดเพราะทีนี้แล้ว หนังสือมันจะขาดก็ทีนี้แหละ ข้าวเก็บหนังสือดีๆลูก เห็นไหมเห็นไหม
เอ้า
อุ๊ยอุ๊ยตีหัวเจ้าของของ โทรครับ บ๊ายบาย โทร
อย่าลืม
ไปอยู่ตรงนู้นค่ะ
ใช่ค่ะไม่ต้องข้าวก็จะอัน
บ๊ายบายนะโทร อุ้ยเนี่ยนั่นนะเฮ
ต้องข้าวก็จะอัน
จะไปแย่งเขาเล่นพี่ข้าวอีกแล้วนะ
มาไวจังเลย
ฮ่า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 ของตัวเองมีไม่เอา เนี่ยของหนูเยอะแยะเลยทำไมหนูไม่เอาเนี่ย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  อันนี้พี่ข้าวทำอะไรคะ
พี่โอ้ยโอ้มัน
แล้วเมื่อกี้หนูแกะออกทำไมแม่ใส่ไปให้แล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะแล้วก็หนูอ่ะวิ่งไม่ทันหนูเอาแกะเพราะว่าน้องจะเอามาเอาแต่น้องก็เอาลงแล้วน้องก็เอาหยิบขึ้นเลยหนูเอาออกวิ่งไปเลย
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
พูดดีๆค่ะ พูดดีๆค่ะ
นี่ค่ะ
บ๊ายบายก็ค่ะ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
บ๊ายบา
ตามมาดูใหม่ๆนะคะบ๊ายบาย
ย